สะดุดสายตามาก หลุดโฟกัสสิ่งนี้จากคลิปล่าสุดหนิง ปณิตา เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้หนิงขีดกลางปณิตา ธรรมวัฒนะ พิธีกรขีดกลางผู้จัดละครชื่อดัง หลังเปิดใจเรื่องครอบครัว แต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องคลิปล่าสุดที่แม่โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว @ningpanita เป็นคลิปที่แต่งตัวสวยๆในชุดกระโปรงผ่าสูง สวยหวาน และเล่นกับสุนัขแสนรู้ที่โตบ้าน พร้อมระบุแคปชั่นว่าตามทามมมมมมาโยย ส่งพี่นิเสร็จนึกว่าจะไม่มีใครพันแข้งขาละ ใส่กระโปรงสวยจะตามแม่ออกไปด้วยเบอร์ด็อกกัสโนอีท่ามกลางหลายคนชั่วโมงความสวยของแม่ ก็หลุดโฟกัสเรื่องบ้าน ที่ต่างเห็นตรงกันว่าสวยน่าอยู่มากๆเลยทีเดียว